สวัสดีครับนักเรียน ก็ในช่วงนี้ที่ครูอัดคลิปอยู่ก็เป็นวันหยุดยาว 3 วันนะครับ ก็ตรงกับวันรัฐธรรมนูญนะครับ คราวนี้ก็นักเรียนหลายคนนะครับ ก็คงจะได้กลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ หรือคุณพ่อคุณแม่ก็พาไปเที่ยวนะครับ ทะเลหรือจะไปกลับบ้านไปเยี่ยมญาติหรือบางคนไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านกับครอบครัวนะครับ อยู่ร่วมกันทำอาหารกินกันก็สนุกดีนะครับ ก็พักผ่อนกันเต็มที่และวันจันทร์เราก็กลับมาเจอกันนะครับในวันนี้นะครับ จะเป็นการสอบเก็บคะแนนในงานพิมพ์ภาพนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่า คุณครูหนุ่มเนี่ย ไม่ให้งานเลย สอนเสร็จก็ให้ฝึกทำฝึกทำไม่มีการบ้าน ใครที่ฝึกทำตลอดวันนี้ได้เปรียบเพื่อนๆแล้วนะครับ วันนี้ครูจะให้นักเรียนทำงานพิมพ์ภาพ 1 ชิ้นนะครับ จะพิมพ์จากวัสดุสังเคราะห์ก็ได้ หรือวัสดุธรรมชาติก็ได้ หรือจะทั้งวัสดุสังเคราะห์รวมอยู่ในผลงาน เดียวกันก็ได้นะครับ คนที่เรียนทุกครั้งจากคลิปแล้วก็ฝึกทำงานจะได้เปรียบมากเลย ได้เปรียบยังไงครับ นักเรียนถามว่าคุณครูครับ งานที่ผมฝึกไปเนี่ย ผมสามารถเอามาส่งได้เลยไหมครับ ได้ครับ เช่นยกตัวอย่าง นี่ผมทำอันนี้ไว้ ผมขอเอางานนี้มาส่งได้เลยไหมครับ ได้ครับ นักเรียนเอางานนี้มาส่งได้ แต่นักเรียนต้องเขียนว่า เป็นงานพิมพ์ภาพจากวัสดุสังเคราะห์ก็คือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือนักเรียนอีกคนนึงอาจจะบอกว่าครูครับ ผมขอทำขึ้นมาใหม่ได้ไหมครับ ผมอยากจะทำทั้งแบบธรรมชาติด้วย สังเคราะห์ด้วยอยู่ในแผ่นเดียวกันได้ครับ นักเรียนก็ทำขึ้นมาใหม่ได้ หรือบางคนบอกว่าครูครับ ผมทำขึ้นมาใหม่แล้วครับ แต่มันไม่สวยเลย สู้งานที่ผมฝึกทำตอนส่งครูตอนนั้นไม่ได้ ผมขอเอางานที่ผมทำแล้วมาส่งครูได้ไหมก็ได้อีกครับ นักเรียนก็อาจจะเอางานที่นักเรียนเคยทำแล้วนี่ เห็นไหมครับ เป็นทั้งวัสดุธรรมชาติทั้งวัสดุสังเคราะห์ อันนี้วัสดุธรรมชาติ อันนี้วัสดุสังเคราะห์มารวมอยู่นะครับ ที่เคยทำแล้วมาส่งก็ได้ นักเรียนก็เขียนไปเลยครับ เป็นงานพิมพ์ภาพจากวัสดุสังเคราะห์และธรรมชาติ ชื่อให้เรียบร้อย เห็นไหมครับ คนที่มีผลงานอยู่แล้วที่เคยฝึกทำตลอดจะโอ้โห งานสอบเก็บคะแนนของครูหนุ่มเรื่องงานพิมพ์เนี่ยง่ายมากเลยบางครั้งบางคน ไม่ต้องเอางานไม่ต้องทำขึ้นมาใหม่เลยครับ เลือกผลงาน เพราะบางคนเอา cotton bud เอาโอ้โหอุปกรณ์ต่างๆ มาทำเป็นดอกไม้สวยงามมาก เอาอันนั้นมาส่งได้เลยนะครับ แต่คนที่ไม่เคยทำมาส่งเลย ไม่เคยฝึกเลย อันนี้เป็นงานยากของนักเรียนที่จะต้องไปดูในคลิปแล้วมาส่ง ฉะนั้น 1 ชิ้นนะครับ ส่งครูเพิ่มลงในอัลบั้มเดี๋ยวครูจะไปสร้างไว้นะครับ เก็บคะแนนงานพิมพ์ภาพนะครับ แล้วในสัปดาห์หน้าเราจะมาพบกัน โดยเราจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะครับ ฉะนั้นงานนี้ต้องส่งทุกคนนะครับ เพราะเก็บคะแนนต้องส่งทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ